ครับ สวัสดีครับผมก๊อฟ เอ็ม ซี เก้าเก้า ครับ วันนี้นี่เติมรถเข้ามาอีกแล้วนะครับผมฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ติดตามเป็นกำลังใจให้ก๊อฟด้วยนะครับ นี่เข้ามาใหม่เลยปี สองพันยี่สิบสอง รถวิ่งหมื่นคนโลนี่เพิ่งเข้ามายังไม่ได้ล้างเลยนะครับผมนี่ กำลังตรวจสอบดูนะครับผมนี่รอล้างนะครับเพิ่งเอาเข้ามาเมื่อวาน สดๆร้อนๆเลยนี่นี่นะครับใครอยากได้รถดีๆรถสวยๆมีวิ่งหมื่นกิโลนะครับผม สวยสวยจริงๆคันนี้ใครชอบกดไลค์กดแชร์ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมนี่มาอีกคันหนึ่ง ใครที่เป็นสาวกโตโยต้าอีกคันหนึ่งนะครับผมช่วงนี้ไม่มีเวลามาอัพคลิปนะครับออกไปหารถให้พวกพี่ๆได้ เอาไปใช้งานกันนี่ Revo Z Edition นะครับปี สองพันยี่สิบสาม นะครับไมล์วิ่งอยู่แค่ สองพันแปดร้อย กว่ากิโลนี่ สวยจริงๆนะครับผมใครที่ชอบนะครับมากดไลค์กดแชร์ติดตามเพิ่งเข้ามาเตรียมตัว รอล้าง <coughs> รอล้างเลยคันนี้ อดใจรอแป๊บหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวก๊อฟเอารถมารีวิวให้ดูนะครับผม Z Edition วิ่ง สองพัน กว่ากิโลเองคันนี้นี่เลย อยากได้รถดีๆรถสวยๆติดตามก๊อฟไปเลยนะครับผมสนใจก็ทักและทักมาได้เลยนะครับผมหรือโทรศัพท์มาได้เลยนะฝากเป็นกำลังใจก๊อฟด้วยนะครับจะได้เอารถดีๆรถสวยๆมาให้พวกพี่ๆได้รับชมกันนี่วันนี้เข้ามาอีกแล้วสองคัน เดี๋ยวเติมมาเรื่อยๆชอบรุ่นไหนทักมาได้เลยครับนี่พนักงานรอตรวจสอบรถนะครับผมสวยจริงๆคันนี้ นี่เหมือนใหม่ เหมือนได้ป้ายแดง โอ้ นี่ดูเบาะ เนี่ย อ่ะเปิดห้องเครื่องพอดีเลย มา นี่นะครับผมไม่ต้องห่วงนะครับที่ เอ็ม ซี เก้าเก้า การันตีคุณภาพแน่นอนอยู่แล้วนี่ดูพนักงานนี่สวยไหมพี่นี่นี่ขนาดยังไม่ได้ล้างนะเนี่ยโดโดมือล้างมือขัด เมื่อวานนี้ผมไม่ไม่มา นี่วันนี้เลยจัดให้สองคันล้างให้จุกๆไปเลยนี่ฝากไว้ด้วยนะครับปี สองพันยี่สิบสาม ไมล์วิ่งอยู่ สองพัน กว่ากิโลฝากไว้ด้วย แค่นี้นะครับเดี๋ยวจะเอาคลิปสวยๆล้างเสร็จเอามาลงให้พวกพี่ๆได้รับชมกันทีนะจ๊ะ